بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องนะครับแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอให้เราร่วมกันชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับพี่น้องวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่ออกจะฉีกแนวออกไปนิดหนึ่งเราคนสองโลกพี่น้องนะฮะเรื่องดุนยาเรื่องอาคิเราะห์นะครับในวันที่ 7 เดือนซอฟัรวันนี้เป็นวันอาทิตย์พักผ่อนสบายๆ4 กันยายนพักผ่อนสบายๆเราก็มาคุยเรื่องสบายๆเป็นความรู้นะครับพี่น้องตอนนี้ตอนที่869แล้วเอาละครับพี่น้องหัวข้อวันนี้ก็คือประเทศอะไรพี่น้อง ที่กินบะหมี่สำเร็จรูปมากที่สุดในโลก เราจะจัดอันดับ10 ประเทศเลย บะหมี่สำเร็จรูปเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วนะครับประเทศที่จะกินบะหมี่สำเร็จรูปก็คือประเภทที่มีการแข่งขันนะมีการทำงานผู้คนต้องใช้มีให้ความสำคัญกับเวลาเร่งรีบนะครับซึ่ง สมัยก่อนเริ่มจากญี่ปุ่นเลยนะครับพอหลังๆเนี่ยไล่เลียงก็จะไล่เลียงครับพี่น้องและข่าวนี้พี่น้องจำได้ไหมครับว่านะครับไม่กี่วันเนี่ยมี5 บริษัท5 บริษัทใหญ่ๆเลยทั้งมาม่าทั้งไวไวนะครับทั้งโออะไรต่อซื่อสัตย์อะไรแต่รวมตัวกันแล้วขอขึ้นราคา2 บาท นะแต่ในที่สุดทางกระทรวงพาณิชย์ก็อาจจะคงจะขึ้นให้สักบาทหนึ่งโดยความจำเป็นนะครับโดยความจำเป็นและทำไมต้องขอขึ้นทำไมขึ้นเองไม่ได้เพราะบะหมี่สำเร็จรูปเป็นสินค้าที่มีความสำคัญมาก เป็นสินค้าที่จะต้องมีการควบคุมเพราะอะไรครับเพราะคนใช้กันเยอะมากเอามาดูนะประเทศที่อยู่อันดับต้นเลยนะฮะอันนี้หมายถึงเนี่ยในปีที่ผ่านมาเลยนะครับประเทศที่อยู่อันดับต้นเลยก็คือประเทศจีน นะประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาทานบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย 43,990 ล้านถุง90 ล้านหน่วยต่อปี นะครับต่อปีแต่ยังเราให้อันดับนี้นะเพราะจำนวนมากแต่ไม่ได้หมายความว่าคนเขาบริโภคมากที่สุดเพราะประชากรเขาเยอะเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่ง อันดับ2ก็คือประเทศอินโดนีเซีย 13,270 ล้านหน่วย นะครับคนเขาเยอะนะฮะบะหมี่ของอินโดนีเซียเขาทำเองเลยนะครับแล้วมาจากนั้นก็เวียดนาม 8,560 ล้านหน่วยนะครับแล้วก็มาถึงอินเดีย 7,560 ล้านหน่วย เยอะนะฮะ 7,000 กว่าแต่ถ้าเทียบจำนวนประชากรของอินเดียกับของเวียดนามแล้วโอ้โหอินเดียถือว่ายังน้อยมากนะครับญี่ปุ่น 5,850 ล้านหน่วยฟิลิปปินส์ 4,440 ล้านหน่วยเกาหลีใต้ 3,790 ล้านหน่วยประเทศไทยอยู่อันดับ 9 3,630 ล้านหน่วยแล้วก็อันดับ 10 ประเทศบราซิล 2,580 ล้านหน่วยทีนี้มาดูประเทศไทยนะครับถ้าเทียบประเทศไทย 3,600 นะครับ30 ล้านหน่วยถ้าเกิดขึ้นซองละ2 บาทนั่นแสดงว่าคนไทยยากๆจนๆนักศึกษานักเรียนจะต้องจ่ายเงินรวมกันแล้วเนี่ย 7,260 ล้านบาท ต้องจ่ายเพิ่มนะครับนะอีก 7,260 ล้านบาท แต่ถ้าขึ้นบาทหนึ่งก็จะต้องจ่าย 3,630 ล้านบาทต่อปี ไม่ใช่น้อยเลยนะครับพี่น้องไอ้บาท 2 บาทเนี่ยมาดู แต่ทีนี้พอประเด็นที่ผมบอกว่าจีนกินเยอะอินโดนีเซียเยอะประชากรเขาเยอะ ทีนี้มาดูที่ประชากรเท่าๆกันระดับ 7-80 ล้านเท่าๆกันนะครับอันดับต้นเลยที่ กินมากที่สุดคือเวียดนาม เวียดนามเนี่ยนะครับ100ต่อคนนะฮะเพราะเวียดนามมีประชากรประมาณ 7-80 ล้าน แต่ก็กินไปถึง 8,560 ล้านหน่วยนะครับนี่เอาอยู่อันดับหนึ่งเลยพอมาดูอันดับ 2 ฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยมีประชากร 7-80 ล้าน แต่กินกัน 4,400 กว่าล้านหน่วยต่อปี และจากนั้นอันดับ 3 ก็คืออินโดนีเซีย อินโดนีเซียนี่บะหมี่เขาเยอะฮะนะครับบะหมี่เขาทำโอ้โหของไออินโดฟู้ดนะครับเรา ไปที่มักกะไปฮัจญ์นี่ก็จะเห็นบะหมี่ของอินโดเยอะมากนะครับส่วนอันดับ 4 ของโลกประเทศไทยครับ ประเทศไทยเนี่ย 3,630 ในประชากร 70 ล้านคน ผมถึงบอกว่า 3,630 ล้านหน่วย ถ้าขึ้น 1 บาท แสดงว่าคนไทยที่กินบะหมี่ต้องจ่ายเงินรวมกันแล้ว 3,600 กว่าล้าน ถ้า 2 บาทก็คือ 7,000 กว่าล้าน โอ้โหพี่น้องไม่ธรรมดาเลยเห็นไหมครับไม่ธรรมดาเลย เพราะฉะนั้นบะหมี่เนี่ยนะครับมันเป็นตัวชี้วัดประเทศไทยนี่ขึ้นเรื่อยนะครับในปี 60 มา 5 ปีที่แล้ว 3,390 ล้านหน่วย พอมาปี 61 3,460 ล้านหน่วย พอมาปี 62 3,570 ล้านหน่วย พอมาปี 63 3,710 ล้านหน่วย พอมาปี 64 ลดลงมานิดเดียวจากปี 63 3,630 ล้านหน่วย เพราะอะไรครับช่วงโควิดบะหมี่ก็ผลิตไม่ทันนะครับพี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันเปรียบเทียบถึงประเทศที่มีความจำเป็น แล้วพี่น้องไปดูสิประเทศในยุโรปไม่มีเลย ยุโรปไม่ให้ความสำคัญเพราะบะหมี่นั้นเป็นอาหารขยะที่น่ากลัวผงชูรสเยอะการปรุงรสเยอะหลายๆอย่างเยอะนะครับหลายๆอย่างเยอะเพราะฉะนั้นในยุโรปนะครับในประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาไม่มีเลยแล้วญี่ปุ่นพี่น้องเป็นประเทศต้นแบบของบะหมี่แต่ไม่ติดอันดับ top 10 นะครับก็จะเป็นประเทศที่เนี่ยอินโดนีเซียเวียดนามอินเดียนะครับญี่ปุ่นก็ติดอยู่แต่ว่าเขาประชากรเขาเยอะร้อยกว่าล้านนะครับร้อยกว่าล้านก็ฟังกันไว้นะครับว่าเป็นอีกความรู้หนึ่งให้รู้ว่าเรานั้นติดอันดับ top 10 มันไม่ใช่ top 10 top 5 เลยอยู่อันดับ 4 ของโลกแต่อันดับ 4 ที่ไม่น่าพึงปรารถนามากนักนั่นก็คือการบริโภคบะหมี่นั้นว่าใครบริโภคบะหมี่เป็นประจำก็ soft ๆหน่อยเบาๆหน่อยนะครับพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์นะครับเอาความรู้เล็กๆน้อยๆเกร็ดความรู้ส่งต่อกันนะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์